บัตมาเด้อเท่า
ลุงก็จะมา
เอ้ยนี่ บัตมาเด้อนี่
ขอขมาก่อนนะครับ เพราะว่า
จะเรียนเจียงเด้อเรียนพอใจเด้อไงเด้อ ลองเฮ็ดเด้อพอเด้อ
วันนี้ก็จะเอาช้าง ออกเดินนะครับ
แม่บุญแม่พลังเด้อ
เอาพ่อใหญ่ออกเดินนะครับ
เนาะ ทำงานเรา หายตกมันแล้วขอขมาพ่อใหญ่ครับ
มาขอขมาพ่อใหญ่ก่อนนะครับ
ทำคุณเด้ออุปกรรมเด้อเนี่ยนุกอยเรา บุญเดือนอะไรเจียงเด้อเนี่ยอนุแซนกรรมเด้อเนี่ยแม่เดือนเนี่ย
ครับ
กินเป็นไงเป็นเงเด้อลองเฮ็ดเด้อ สาธุสาธุสาธุ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผม ก็เป็นวันดีนะครับผมเลิกงามยามดีแล้วนะครับวันนี้ พาทีมงานมา เข้าพ่อใหญ่นะครับวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันที่4นะครับกรกฎาคมนะครับผม จะพาพ่อใหญ่เดินนะครับวันนี้ เอา ทำความสะอาดกันก่อนนะครับ พ่อใหญ่จะได้เดินแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มาครบทีมกันก่อนนะครับ วันนี้มาช่วยกันหลายคนเลยครับผม พ่อใหญ่เอ้ยสู้ๆพ่อ มัน อยากเดินแล้วพ่อใหญ่ เอา ครับขอบคุณหญ้าใบข้าวนะครับจากคุณแม่หน่อยอเมริกานะครับผม สนับสนุนหญ้าใบข้าวนะครับ2ที่นะครับผม บ้าน20หลัง แล้วก็บ้านนิชาดานะครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีกำลังวังชาดุจดังพญาคชสารครับผมจะเอานำไปให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนพาเดินครับผม รับยาใบข้าวจากคุณแม่หน่อยแล้วนะครับ คุณแม่หน่อยอเมริกานะครับผมขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับผม พ่อใหญ่ มาเด้อเท่า
ลุงก็จะมา
เอ้ยนี่ บัตมาเด้อนี่
ขอขมาก่อนนะครับ เพราะว่า
จะเรียนเจียงเด้อเรียนพอใจเด้อไงเด้อ ลองเฮ็ดเด้อพอเด้อ
วันนี้ก็จะเอาช้าง ออกเดินนะครับ
แม่บุญแม่พลังเด้อ
เอาพ่อใหญ่ออกเดินนะครับ
เนาะ ทำงานเรา หายตกมันแล้วขอขมาพ่อใหญ่ครับ
มาขอขมาพ่อใหญ่ก่อนนะครับ
ทำคุณเด้ออุปกรรมเด้อเนี่ยนุกอยเรา บุญเดือนอะไรเจียงเด้อเนี่ยอนุแซนกรรมเด้อเนี่ยแม่เดือนเนี่ย
ครับ
กินเป็นไงเป็นเงเด้อลองเฮ็ดเด้อ สาธุสาธุ หนูก้อยเราเออเนี่ยหนูทดตู้มาเต๋อมาหมากมาส่งมามิ้วมาเธอมาเจียงกำลังเจียงพระกูจะกูได้เด้อ หนูเท่า แต่ดินเด็กกูเอ้ยเนี่ยสมซาเด้อโคผู้ดินพืชเนี่ยพระเจ้าเรียอะไรเกี้ยงเรื่องเนี่ยตลอดปลอดภัยเอ้ยต้นเสียต้นแม่ดูแลคุ้มครอง วันเจ้าเอ้ยแรงบุญเนาะโชคดีมีชัยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนุกวันลาวเอ้ยเนี่ย ต้นเสียต้นแม่ดูแลในออนในซ้ำไม่เรื่องงามยามออนได้เนี่ย
ท่านก็
สมซาเด้อ
งามยามดีนะครับวันนี้ ก็เอาโซ่ไป ใส่ด้วยนะครับเพื่อ
บอกไปบ้างก่อน ขอไม่ได้ลืมขอ
<laughs> ลืมขอครับลืมขอ ลืมตะขอครับ
เดินแล้วพ่อเอ้ยเดินแล้ว
นี่ก็จะพาออกเดินนะครับ
พอดีเลย
อ่ะอันนี้ก็ฟูจิก็ เอาเชือกมาให้แล้วนะครับ
ให้ถ่ายหน่อย
อ่ะ
เชือกจากบอกคุณแม่หน่อยสิ
อันนี้เป็น
เชือกจากคุณแม่หน่อยอเมริกา
จากคุณแม่ในอเมริกาครับ
จากคุณแม่หน่อยอเมริกานะครับ เชือก
ครับ
ครับ
เชือกใหม่ เรานั่งได้เชือก
ไปกันนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ ก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
เจอเลยนะเดี๋ยวจะเล่นนะ
จากนี้
โอ้มันโดนเตี้ยนะเตี้ย มีงานเนาะเปล่าเก๋ไปงานเนาะ
พอนาได้ยิ้มใส่ด้วย
มันเมื่อกันตรงว่านผมว่ามันวะ
ลูกก็ต้องแบบ
ลูกก็ตก
ห้อยแล้วบอตัวลูก
ห้อยแล้วตา
นี่ครับ
เชือกใหม่จากคุณแม่หน่อยอเมริกานะครับผม
ครับ
วันนี้เป็นวันดีเลยนะครับใส่วันดีเลยนะครับใส่ในวันดี เลิกงามยามดี
ท่านในย่างล่มออกดากนะ
เริ่มบอกนะ
ขึ้นขี่แล้วนะครับ
ว่านี่เขาเป็น ที่หา ยาทำนี่
ยา มีทีมงานแล้ว
พอมาเข้าได้
ขอทำทีมงานไม่ทำงาน
อ้วนจนคอหายหมดละ
ที่เขาไปเรื่อง 6-7 คนนี้ เมื่อวานตาเมื่อ ตาที่พ่อถือไปก็หมอว่า หมอมีทั้งโน้ ตาที่คุณ
ทีมงาน
ทั้ง
เนี่ยว่าไหม เนาะ อยู่ในออมแล้วก็เดี๋ยวร่างมันมุดหลักเลยเนาะ โอ้เป็นยังไงต้องคุยกันเหรอ นี่ โอ้ยแกบารมีฮะ
นี่จะไม่ได้เดียวควาย
มันก็ หาลองเด้อ
ใส่ใส่ใส่
ก็เตรียมตัวแล้วครับจะพาออกเดินนะครับ ตัวไปตัววัน อันนี้ครับออกแล้วครับก้าวแรกนะครับ ได้พาเดินแล้วนะครับโอ้ นี่นะครับ
ความไอ้หน่วย
ก็จะมีเก่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เดินก็นานนะครับ หลังจากหายตกมันแล้วก็พาเดินนะครับ
หายแล้ว หายแล้วช่างก็มีก็โจอยู่นะ
บอกแล้วมันเศร้า
นี่นะครับ
หนึ่งไม่ลูกแค่นั้นคือออก
ก็นี่
ตอนที่เราเศร้า
ลุงดนแล้วก็ ลุงเลนนะครับมาช่วยด้วยนะครับน้องปาล์มฟูจินะครับ ไปกันครับ ก็พาเดินไปก่อนนะครับ
เดือนแรกแน่นอน
หลายเดือนนะครับออกเดินในรอบหลายเดือนนะครับ
2 เดือนในวัด
ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ
2 เดือนกว่า
กว่า5หรือกว่า9ก็ยังไม่รู้นะครับ สิริมงคลนะครับ โอ้อะไรไปไวแท้ โอ้โหเดินไวมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอารอบเล็กๆก่อนนะครับวันนี้ไม่เอารอบใหญ่นะครับ ออกเดินเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับนี่ ออกเดินเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ ครับเพราะว่าก็ได้เลิกงามยามดีวันนี้นะครับก็ต้องพาเดินแต่เช้านะครับเอาเลิกเอาชัยนะครับ นี่นะครับ เดินไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราชมกัน อันหน้าต่อเลยนะครับก็เดินมาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับ นี่นะครับ
ทักแค่งานนี้
โอ้ถูกแล้ว
ต้องให้ปีนี้ทางใดพันไปจะมองปี แบบยังจางมันนี่จับตอนนี้
เอารอบเล็กๆครับวันนี้ครับ
น้ำมัน น้ำทางข้ามตัดก่อนอะไรวะเนาะ
ได้จะหมดสมัยเดือนอะไร
นี่นะครับ
ฮะ
ก็
ทัดปัดตัดหมด
ถ่ายเป็น
เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดตัวเนาะ
ช่วงไปช่วงไปนะครับ
บัดม่วงเนาะรถตะนูนวัวตัว
ว่าเตือนเลย
เนาะ
ไอ้เรื่องทางอารมณ์เลย
พักเบรกแล้วนะครับ นี่นะครับ
ตัดวัวพันธุ์น่ะคุยในเออเลยนะเนี่ยบัด ตัดเอานาวัวพันธุ์ละ
พอแล้ว
กำลังพอดีเลยซ้ำนี่
ให้ฟินตัดหญ้าข้างทางไปกินข้างกินด้วยฟิน
ครับครับ
นานๆนะมีคนเขามาตัดคน
นี่แล้วสวนวัวนี่ว่านี่เต็มทางนี่ว่า
เออตัดเลย
ดูนครไปโดนรอดเนาะเองอะ
เนาะ เราบริเนาะเอเดี๋ยว
ว้าย
ดีมากเลยพ่อใหญ่วันนี้
เดินดีมากเลยนะครับ
ทำคุณชุ่มเย็นสาธุทำคุณ
วันนี้ก็วันดีด้วยนะครับวันนี้ก็วันดีด้วยนะครับ
งานเข้าเยอะ น้ำหนักไม่ในสัก4 ตันหรือว่านี่
นี่ครับจะอาบน้ำให้นะครับ หลังจากไม่ได้อาบ2 เดือนกว่าๆนู่นแหละครับ นี่ก็ เอามาเดินแล้วก็มาถูต้นไม้นะครับ เหงื่อออกแล้วก็มาอาบน้ำนะครับ นี่นะครับ อาบน้ำเสร็จก็เข้าหลักเลยนะครับ ว่าให้ถูในต้นไม้นะครับว่าถูในเสาปูนก็จะถูแรงนะครับ กลัว ถลอกนะครับ เบาเนื้อเบาตัวนะครับและสะอาดนะครับ นี่นะครับ ดำออกมีแต่ขี้ไคลเลยนะครับนั่น
2 เดือนกว่า เพิ่งได้
นะครับโอ้ฝั่งนี้ขี้ไคลไหลเลยนะครับนี่ เพิ่งได้ขัดนะครับ ก็จะขัดนานหน่อยนะครับนี่ จะได้สบายตัวนะครับ เดินมาก็มาอาบน้ำนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทาง ของรับงานแล้ว ออกทางนั้นกันนะครับ ต่อที่เป็น
<laughs>
ราช
นี่นะครับ ก็ถูได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าหลักเลยนะครับนี่ ครับก็จะมาเข้าหลักนะครับ หลังจากพาเดินนะครับ
เข้าหลักแล้ว
ครับ
สบายแล้ว
สบายเนื้อสบายตัวแล้วนะครับได้อาบน้ำนะครับได้อาบน้ำได้เดินแล้วนะครับสบายตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ
ไปแล้ว ตัวแล้วสบายตัวแล้ว
อันนี้ก็ ได้กำลังอย่างมากเลยนะครับพอได้เดินแล้วนะครับ นี่ก็ทั้งได้อาบน้ำและทั้งเดินนะครับ
ลงขา
ยังคันอยู่ยังคันอยู่
มา ลุกมา น่าสู้คลิงจุดเลยอ่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับในวันนี้ พาเดินพาอาบน้ำนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับนี่
เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณทีมงานเนาะ
ครับ
ทุกกำลังใจครับผม ที่มาช่วยนะครับวันนี้พ่อใหญ่สบายตัวแล้วครับ
นี่นะครับ สบายตัวแล้วนะครับแม่
ก็โอเคนะครับ ตามคลิปกันนะครับผม
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม
ครับ
ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ